สวัสดีครับ คุยกันหลังเกมนะครับ สเปนชนะฝรั่งเศส 5-4 เนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าลงคลิปช้าหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้เพราะว่า ไปต่างจังหวัดมานะครับ ก็เลยถือว่ามาคุยเก็บรายละเอียดกันหลังเกมไปแบบรวมๆเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าสเปนวันนี้นะครับก็ยังคงยอดเยี่ยมอยู่นะครับ สมดีกรีแชมป์ยุโรปยูโรล่าสุดมานะครับ โดยชนะวันนี้เนี่ยก็จะเข้าไปชิงกับโปรตุเกสที่ผ่านเข้ารอบไปรออยู่แล้วเมื่อวานนี้นะครับในรายละเอียดวันนี้มีอะไรก็มาเริ่มตั้งแต่ 11 ตัวจริงกันก่อนนะครับ สเปนมา 4-3-3 ประตูอุไนซิมอน หลัง 4 คนฮาวเซ่นคู่เลอนอกมอง แบ็กซ้ายคู่คูเรย่า แบ็กขวาปอโรกองกลาง 3 คนซูบิเมนดี้ เมริโน และเปดรี ส่วน 3 แดนบนมีนิโกวิลเลียม ยามาล แล้วก็โอยาซาบาวนะครับ ส่วนฝรั่งเศสมา 4-2-3-1 ประตูเมยอง กองหลัง 4 คนมีลองเล่คู่โกนาเต้ ซ้ายเตโอ ขวาคาลูลูกองกลางคู่กัน 2 คนราบิโอ จับคู่โคเน่ ส่วน 4 ตัวบนมีโอลิเซ่เป็นกลางรุก ปีกซ้ายดูเอ ปีกขวาเนเมเล่ และศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเอ็มบัปเป้นะครับ ในแง่การจัดทัพเนี่ยสเปนก็ต้องบอกว่าขุมกำลังไม่สมบูรณ์ตั้งแต่จบยูโรมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันก็จะมีโรดี้เจ็บนะครับ ลาปอสที่เป็นกองหลังในช่วงยูโรเนี่ยก็ ไปหลุดจากชุดตัวจริงตอนอยู่อัลนัสเซอร์นะครับเลยนะมาเล่นทัวร์นาเมนต์นี้โดนตัดชื่อไปเลย แล้วก็ได้ฮาวเซนที่ปีนี้เล่นได้ดีมากกับบอร์นมัธนะครับ ได้รับโอกาสลงในเกมวันนี้เลยนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีคาวาคาวแบ็คขวานะครับที่ขาดไปสักพักอยู่แล้วนะครับจากการเจ็บยาว โดยก็เป็นเปโดรปอโรได้รับโอกาสแทนนะครับ นอกนั้นเนี่ยผมมองว่าก็สมบูรณ์อยู่นะครับ เป็นชุดเดิมๆของพวกเขา โดยที่น่าเสียดายหน่อยวันนี้ก็คือฟาเบียนรุยนะครับเพิ่งจะชิง UCL เล่นกับเปเชมานะครับโดยไม่ฟิตพอจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสำหรับทางฝั่งสเปนนะครับ ภาพรวมเป็นประมาณนี้ ส่วนทางฝรั่งเศสนะก็ต้องบอกว่าขาดในแผงหลังเนี่ยจะหนักหน่อยนะครับ ตรงซาลิบาที่เจ็บกับบาร์เซโลนามา แล้วก็ชูคุนเด้เจ็บกับบาร์เซโลนานะครับทำให้วันนี้ลองเล่แล้วก็คาลูลูนะครับได้รับโอกาสแทน ส่วนในแดนบนเนี่ยต้องบอกว่าการขาดกริสมันไปเนี่ยยังไม่มีตัวแทนที่ชัดเจนเท่าไหร่ วันนี้ก็เป็นโอลิเซ่นะครับที่ทำผลงานได้ดีกับบาเยิร์นมิวนิกในตำแหน่งปีกขวาเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุก ไปแทนตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนปีกเนี่ยก็ให้ดูเอลงก่อนนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งที่ไม่นิ่งเช่นกันของฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้จะสลับกันลงใส่กองเต้มาเล่นเป็น 4-3-1-2 บ้าง ใส่ตูรามบ้าง หรือว่าจะเป็นบาโคล่าก็มีนะครับ อย่างวันนี้ให้ดูเอที่เพิ่งสดจากแชมเปี้ยนลีกมานะครับ ได้ความมั่นใจเนี่ยเดชองให้โอกาสก่อน ผมคิดว่าน่าจะคำนึงถึงจุดนี้เป็นหลักนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็ตามคาดนะครับในแง่การจัดตัวอาจจะมีเซอร์ไพรส์หน่อยก็ตรงกลางเนี่ยนะครับ ตรงที่มานูโคเน่ได้ออกสตาร์ทก่อนโอเรเรียนชัวเมนี่นะครับที่ ถ้าว่ากันถึงคลาสเนี่ยชัวเมนี่ดูดีกว่านะครับแต่โคเน่อาจจะทำผลงานได้ดีกับ โรม่ามากกว่าก็เป็นได้นะครับเลยได้รับโอกาสตรงนี้เช่นกันนะครับจะเป็นจุดที่เซอร์ไพรส์ไปภาพรวมเสร็จตัวจริงทั้ง2ทีมก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาเข้าสู่รูปเกมกันเลยดีกว่านะครับเปิดมา เกมก็ต้องบอกว่าแลกกันสนุกเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเป็นเกมที่ไม่มีกั๊กกันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับทั้ง2ทีมว่าจะดึงเชิงเกมรับกันก่อนเพื่อยื้อไปจุดโทษอะไรเงี้ยไม่มีนะครับคู่นี้คือเปิดมาแล้วก็แลกกันเลยนะครับ โดยจุดที่มันสำคัญตัดสินเป็นตัวตัดกันเลยว่าฝ่ายไหนชิงความได้เปรียบไปก่อนเนี่ยผมมองเป็นเรื่องของความหลากหลายในเกมรุกนะครับที่ทางฝั่งสเปนเนี่ยแม้ว่าจะบุกแบบ ไม่ได้ขึ้นมาเยอะเท่าฝรั่งเศสมากกว่านะครับผมมองว่าฝรั่งเศสโอกาสมีเยอะจริงแต่ ในแง่ประสิทธิภาพในสเปนดูมีความหลากหลายในการเจาะมากกว่าเลยเนี่ยทำให้พวกเขาได้ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็แปรเปลี่ยนได้2ประตูก่อนจบครึ่งแรกนะครับโดยลูกแรกที่นำเนี่ยคือเกมมันก็เปิดมาแลกกันกระจุยนะครับโดยในช่วงแรกเนี่ยซีมอนจะงานชุกหน่อยนะครับ แล้วพอไปมาเนี่ยสัก20นาทีเนี่ยเริ่มเข้าได้เข้าเข็มมากขึ้นและเป็นสเปนเนี่ยที่ปลดล็อกได้ก่อนนะครับลูกแรกมาจากจังหวะที่ยามาลนะครับก็เลี้ยงความสามารถเฉพาะตัวมานั่นแหละครับเปิดเข้าในแล้วก็เป็นโอยาซาบาวที่พักบอลได้ก่อนที่จะไหลให้กับทางวิลเลียมนะครับที่อยู่ที่เสาไกลแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับทำให้สเปนออกนำไปก่อน1-0นะครับพูดถึงเกมในจังหวะตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพลาดกันเป็นช็อตๆเลยที่เกมรับไล่มาทีละคนนะครับเตโอไปปล่อยทางยามาลห่างเกินไปนะครับแล้วพอเปิดเข้ามาปุ๊บโอยาซาบาวพักโกนาเต้ก็ดันไปหลงเหลี่ยมนะครับไปอยู่เหลี่ยมไม่ได้เปรียบทำให้โอยาซาบาวเนี่ยดึงจังหวะได้ดีซะอีกนะครับเลย ทำให้คารูลูเนี่ยหุบเข้ามาช่วยทั้งที่ความจริงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องหุบเข้ามาก็ได้นะครับแต่กลายเป็นไปเปิดพื้นที่ให้นิโควิลเลียมเลยตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่า3ใน4เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมี ขออภัยนะครับ3ใน4แผงหลังเนี่ยมีส่วนผิดพลาดกันคนละนิดคนละหน่อยหมดเลยนะครับก็เนี่ยทำให้โดนไปก่อนนะครับสำหรับทางฝรั่งเศสต้องรวมๆเหมา ความรับผิดชอบกันในเกมรับตรงนี้ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับคือสเปนก็ได้ความมั่นใจนะครับฉวยโอกาสโมเมนตัมตรงนี้ที่พอนำไปแล้ว3นาทีถัดมายิง 2-0 ได้เลยนะครับจากจังหวะความหลากหลายในเกมรุกที่ผมบอกไปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปีกอย่างเดียวนะครับเหมือนฝรั่งเศสเนี่ยคือชัดเจนว่าพวกเขาจะโจมตีพยายามมาทางปีกนะครับดูเอเดมเบเล่อย่างเงี้ยนะครับแต่ยังไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีเท่าไหร่ส่วนสเปนเนี่ยนอกจากปีกนิโก้กับยามาอย่างที่เรารู้กันว่าจี๊ดจ๊าดแล้วนะครับแต่แนวลึกก็มีอย่างลูกเนี้ย ฮาวเซนเนี่ยเล่นเป็นแบบ killer pass จากแดนหลังเข้ามาเลยนะครับเนี่ยเป็นจุดที่ถือว่าโอ้โหสะเดาเลยนะครับ ฮาวเซนแทงมาปุ๊บถึงเมริโน่ฝากโอยาซาบาวนะครับได้พักบอลรอจังหวะให้เพื่อนทำทางมาอีกลูกก่อนที่พอได้จังหวะปุ๊บโอยาซาบาวปล่อยบอลมาแล้วก็เมริโน่หลุดไปยิงนะครับก็ฉีกหนีเป็น2-0นะครับลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดเลยในแง่ของความหลากหลายนะครับให้จุดนี้เลย1แล้วก็โอยาซาบาวเนี่ยแจ่มมากนะครับทั้ง2ลูกที่ได้มาเนี่ยมีส่วนร่วมหมดเลยนะครับเล่นเป็นตัวบังบอลเลยเนี่ยถือว่าดีมากนะครับแม้ว่าตอนแรกเปิดเกมมาเนี่ยจะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรเท่าไหร่แต่พอมาโผล่มาแล้วเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับเป็นตัวพักบอลที่แบบ ไปมาเนี่ยผมว่าเกมวันนี้โดยภาพรวมก่อนที่ผมจะไปขยายเพิ่มเนี่ยผมว่าแค่2ลูกเนี่ยมันดูดีกว่าโมราต้าที่เล่นมา ในรอบหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับที่บางทีเล่นแล้วโมราต้าจะดูไม่ค่อยเข้ากับพวกเท่าไหร่นะครับอย่างวันนี้โอยาซาบาวความจริงกับโซเซดัดเขาก็เล่นตำแหน่งแบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้มาเล่นกับสเปนก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับประสานงานกับเพื่อนเก่าในโซเซดัดด้วยกันอย่างเมริโน่ไปเนี่ยโอ้โหสุดยอดลูกนี้นะครับก็พักไปแล้วเมริโน่เนี่ยหลังๆตั้งแต่อาร์เตต้าดันไปเล่นเป็นกองหน้าเนี่ย สอดเข้าไปยิงเก่งมากนะครับเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เขาทำได้นะครับก็เป็นลูก 2-0 ไปนะครับฝรั่งเศสก็ต้องบอกว่า ในช่วงต้นน่ะ โอกาสมีจริงนะครับอย่างที่บอกไปแต่ก็ไม่ผ่านมือซีมอนเลยนะครับแล้วความหลากหลายเนี่ยค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ คือหลังจากโดน 2-0 ไปแล้วก็พยายามมาเรื่อยๆอีกนะครับมีดูเอโอลิเซ่อะไรนะมีโอกาสกันหมดแหละนะครับแต่ก็นั่นแหละครับยังไม่มีประสิทธิภาพในเกมรุกที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับยังตื้อๆไปหน่อย จนจบครึ่งแรกนะครับความจริงสเปนเนี่ยก็เกือบมีโอกาสแปรเปลี่ยนมีอีกลูกหนึ่งด้วยนะครับฮาวเซนยิงเข้าไปแต่ล้ำหน้าไปก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่า เกมเนี่ยมันน่าจะปิดตั้งแต่ครึ่งแรกไปแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับครึ่งแรก2สกอร์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสเปนจบไปก็ปิด 2-0 นะครับถือว่าค่อนข้าง perfect เลยนะครับชนะแบบไม่เสียประตูด้วยในครึ่งแรกนะครับเกมรับถ้าว่ากันที่ครึ่งแรกเนี่ยผมว่า โอเคอยู่นะครับที่เป็นคู่ของเลอหนอกมองกับ ครึ่งแรก เป็นเลอหนอกมองคู่ฮาวเซนใช่ถือว่าเป็นคู่ที่ผมว่าเนี้ยบเลยนะครับฮาวเซนเนี่ยค่อนข้างที่จะเกินคาดสำหรับผมเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูบอลหมัดเนี่ยผมก็ดูแค่ผ่านๆเห็นว่ามีแววดูกล้าเล่นกล้าเลื้อยขึ้นมา ball playing defender ดีอะไรเงี้ยนะครับแต่พอมาเห็นลูก killer pass จ่ายจากแนวหลังมาเนี่ยโอ้โหถือว่ามาดริดตาแหลมมากนะครับที่ซื้อไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเจ้าตัวเนี่ยพอไปขยับไปทีมใหญ่มากขึ้นอย่างเงี้ย มันจะมีความกดดันมาเล่นงานเจ้าตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ดูจากแววอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหสอบผ่านฉลุยนะครับถ้าว่ากันที่ครึ่งแรกเลยนะครับภาพรวมก็ ประมาณนี้นะครับในเกมครึ่งเวลาแรกประมาณนี้ไป ทีนี้เรามาลงรายละเอียดครึ่งเวลาหลังกันเลยดีกว่านะครับเกมลงมาเนี่ยฝรั่งเศสเดชองก็น่าจะไปแบบวากมานะครับดูจากภาษากายที่ลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วเนี่ยผมว่าดูดีขึ้นชัดเจนนะครับเกมดูเข้มข้นขึ้นเกมเนี่ย คือบุกครึ่งแรกเนี่ยมาได้เรื่อยๆจริงนะครับแต่ผมว่ามันยังดูไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่พอครึ่งหลังมาเนี่ยโอ้โหมารัวๆเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสค่อนข้างพอสมควรด้วยนะครับที่แบบเสียวเปิดเฉี่ยวหน้าประตูสเปนไปมา2ทีนะครับจากแบ็ก2ข้างเลยนะครับ เปิดเข้าไปเปิดเข้ามานะครับแต่ก็ยังไม่มีตัวชาร์จอยู่นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ยังไม่ลงล็อกในแดนสุดท้ายของฝรั่งเศสนะครับ จนนั่นแหละครับพอมันไม่มานะครับประมาณ10นาทีหลังจากสเปนผ่านช่วงเวลาอันตรายมาได้แล้วนะพวกเขาก็ มาได้จากจังหวะที่สวนกลับนะครับโคเน่กำลังจะทำเกมรุกของฝรั่งเศสเลยนะครับกลายเป็นว่าโดนสวน แล้วทางสเปนสวนกลับขึ้นมาได้แล้วทำให้ยามาลเนี่ย เข้าไปในกรอบปุ๊บแล้วราบิโอเนี่ยต้องไปสอยยามาลล่วงลงไปนะครับเพราะว่ารับผิดชอบงานเพื่อนที่เสียบอลกลางสนามนั่นแหละครับแต่มันโดนทั้งบอลทั้งคนนะครับเจอกลายเป็นว่าเสียจุดโทษไปลูกนี้จบเลยนะครับ กับเกมที่กำลังจะมาของฝรั่งเศสนะครับไปเสียกลางทางกันซะอีกนะครับของโคเน่ที่ได้รับโอกาสแทนชอเมนี่นะครับกลายเป็นว่า โดนลูกนี้ไปนี่ก็ เสียอยู่เหมือนกันนะครับกับการที่เจ้าตัวไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ในตรงนี้นะครับ สำหรับคนรับหน้าที่สังหารจุดโทษของทางสเปนนะครับเป็นลามินยามาลนะครับวันนี้ ซึ่งยิงไปไม่พลาดนะครับเล่นทางเลยถือว่าค่อนข้างนิ่งทีเดียวนะครับก็เป็น3-0นะครับในนาทีที่54แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเหมือนกับสไตล์ตอนนำลูกแรกเลยนะครับสเปนพอมาแล้วเนี่ยโอ้โหเหมือนกับเฟอร์รี่เวลาเหยียบคันเร่งแล้วมันไปเรื่อยๆจริงๆนะครับ คือพอลูก3มาปุ๊บคราวนี้นาทีถัดมานะครับนาที55เนี่ยก็มาได้ลูก4เลยนะครับเป็นลูกเริ่มจากจังหวะลูกทุ่มของสเปนทางฝั่งขวามือนะครับเกือบๆกลางสนาม มาด้วยซ้ำนะครับแต่กลายเป็นว่าแกะจากที่แคบตรงนั้นมาออกมาเนี่ยได้เฉยเลยนะครับคือตามสไตล์พวกเขาเลยนะครับที่เล่นบอลเท้าสู่เท้ากันได้ดีนะครับซึ่งนั่นแหละครับพอแกะออกมาได้เปดี้ก็มาทำชิ่ง กับ ทางถ้าจำไม่ผิดจะเป็นวิลเลียมหรือยามาเอาสักคนนะครับ แล้วสุดท้ายก็ ไปขอนึกออกแล้วเป็นวิลเลียมนะครับที่ เปดี้ไปฝากบอลไว้แล้วสุดท้ายเปดี้ก็รับหน้าที่จบสกอร์เองนะครับ เลยเป็นลูก4-0นะครับถือว่าโอ้โหมาถึงตอนนั้นฝรั่งเศสก็น่าจะช็อกกันพอสมควรแล้วครับเพราะว่า เกมมันกำลังจะมาเลยนะครับตอนลูก 2-0 อยู่ดีๆแล้วพอสักพักหลับตาแวบเดียวเป็น 4-0 เฉยนะครับคือฟุตบอลมันก็อย่างเงี้ยครับมันอยู่ที่โมเมนตัมแล้วก็จังหวะอะไรต่างๆในเกมจริงนะครับซึ่งสเปนเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยอดเยี่ยมต่อเนื่องจริงนะครับ ซึ่งพอ 4-0 ไปแล้วเนี่ย เกมก็ฝรั่งเศสเนี่ยยังคงมี action ที่ดีอยู่นะครับไม่ได้เล่นแบบไล่เดชองอะไรกันขนาดนั้นนะครับคือเขายังเชื่อในโค้ชอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่ถือว่าโอเคดีเลยนะครับ4นาทีถัดมานะครับพวกเขาก็มาได้จุดโทษนะครับจากจังหวะที่ปอโรไปเสียเหลี่ยมเลยนะครับไปรวบเอ็มบัปเป้เสียจุดโทษไปนะครับเอ็มบัปเป้ก็ยิงไล่มาเป็น 4-1 นะครับเกมก็ถือว่าภาษากายฝรั่งเศสดูดีอยู่นะครับตอนนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแม้ว่าจะโดน 4-0 ไปแล้วเนี่ยไล่มา 4-1 ภาษากายอะไรยังเอาอยู่นะครับไม่ได้แบบทิ้งไว้ละในเกมวันนี้ นะครับ โดยเกมหลังจากนั้นเนี่ยฝรั่งเศสก็พยายามเอาคืนแหละครับแต่กลายเป็นว่าพอยิ่งมันด้วยช่องห่างสกอร์เนี่ยมันห่างอยู่ที่3สกอร์นะครับ 4-1 อย่างเงี้ยเขาก็จะมารับไม่ได้แล้วนะครับก็พยายามจะแลกนะครับแต่ก็โดนสเปนที่ต้องบอกว่า พวกเขาหมัดหนักจริงๆนะครับคือพวกเขาก็เล่นรอจังหวะสวนกลับไปอะไรเงี้ยนะครับในนาทีที่67เนี่ยพวกเขาก็มาได้ลูก5ไปอีกหนีห่างไปนะครับ จากจังหวะซูมิเมนดี้นะครับที่สวิตช์บอลนะครับได้รับบอลมาตรงกลางอยู่ออกขวามาเปโดปอโรเติมขึ้นไปนะครับพื้นที่มี ก็มีพื้นที่มีเวลาเลงแหละครับตอนนั้นหลังบ้านเปิดละก็เปิดเข้าไปแล้วก็เป็นลามินยามาลที่อยู่ที่ถูกเวลานะครับ จังหวะยิงนะอาจจะบอกว่าไม่ได้ง่ายมากแต่ยิงเล่นทางไปแบบสวยงามนะครับทำให้ สเปนฉีกหนีออกอีกครั้งหนึ่งเป็น5-1นะครับ ซึ่ง ถึงตรงนั้นเนี่ยก็คิดว่าใครๆก็มองว่าสเปนน่าจะปิดเกมได้แล้วนะครับเพราะว่ามัน ยิงห่างเป็นน่าจะประมาณครั้งที่2ครั้งที่3ในเกมวันนี้แล้วนะครับที่ยิงแบบสกอร์น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับตอนแรกตั้งแต่ 2-0 4-0 จนมาเนี่ย 5-1 นะครับที่มันรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับแต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้เกมเนี่ยมันสกอร์ออกมาเป็นแบบที่เห็นกันเนี่ยในวันนี้นะครับก็เพราะว่ามาจากการเปลี่ยนตัวของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้นะครับที่ ผมว่าใน 5 การเปลี่ยนตัวของเขาเนี่ยจุดสำคัญเลยคือนาทีที่ 64 ที่เขาเปลี่ยนนะครับส่งดานิโอโมลงมาแทนนิโก้วิลเลียม แล้วก็ฟาเบียนรุยแทนเปดรีนะครับ ซึ่งการเปลี่ยน2คนเนี่ย ผมมองว่ามันทำให้สมดุลเกมหายไปนะครับตรงกลางเนี่ยคือเข้าใจได้ว่าเขาอยากจะพักไปเพราะว่าเห็นสกอร์ตอนนั้นมันก็ขาดแล้วนะครับเอาไปเก็บเจอฝรั่งเศส ขออภัยนะครับเก็บเจอกับโปรตุเกสในรอบชิงชนะเลิศอะไรเงี้ยนะครับ แต่กลายเป็นว่าแบบฟาเบียนลุยที่ลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าสภาพร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยกับการที่เพิ่งชิงกับ ในแชมเปี้ยนลีกมานะครับวันนี้คือลงมาแล้วมันไม่ค่อยจะเหมือนกับฟาเบียนลุยที่เคยเห็นกับทีมชาติสเปนมาสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนออโมที่ลงมาเนี่ยก็มาเล่นในปีกซ้ายเลยนะครับคือผมคิดว่าเดลาฟูเอนเต้คงจะมองว่าเอาออโมเนี่ยมาเคาะบอลตรงกลางให้แน่นๆปึกๆมากขึ้นนะครับกับการที่สกอร์ห่างอยู่แล้วนะครับแต่กลายเป็นว่ามันไปเสียในแง่ของเกมสวนกลับนะครับที่สเปนเนี่ยกำลังมาเลยนะครับคือมันกลายเป็นว่ามันปีกด้วนไปข้างนะครับเหลือยามาเอาตัวเดียวที่ เป็นเป้าในการฝากบอลนะครับพอมันมาขึ้นที่ออโมเนี่ยคือบอลจะดึงจังหวะช้าแล้วก็สวนไม่ได้แล้วมันจะไปเสียกลางทางบ่อยๆฝรั่งเศสก็จะ มาได้ลุ้นในช่วงประมาณ20นาทีสุดท้ายเนี่ยที่มารัวๆเลยนะครับกลายเป็นว่าในสมดุลเกมมันเสียไปทั้งแดนหน้ากับแดนกลางเลยนะครับเกมสเปนหลังจากเปลี่ยนตัวตรงนี้แล้วเนี่ย ก็หายไปเลยนะครับ ใน part ของเกมรุกแล้วก็การครองบอลถือว่าทำได้น้อยลงชัดเจนใน20นาทีสุดท้ายนะครับที่พวกเขาเสียไปประมาณ3ประตูนี่แหละครับที่ตัวไล่มารัวๆนะครับบวกกับตัวอื่นที่เปลี่ยนเสริมลงมาเนี่ยก็ไม่ได้แก้เกมดีเท่าไหร่นะครับแบบดานี่บิเบียนนะครับกองหลังแทนโรบินเลนนอกมองซึ่งโดยปกติเนี่ยเซนเตอร์เขาก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนกันอย่างที่เรารู้กันแต่เนี่ยก็เป็นเกมอุ่นเครื่องด้วยอะไรเงี้ยครับเดลาฟูเอนเต้ก็อาจจะมีแบบลองให้คนที่ไม่ค่อยรับโอกาสลงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีซามูโอโมโรเดียนนะครับที่อยู่ปอร์โต้เป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งในชุดเล็กนะครับได้ดันขึ้นมา ก็ได้รับโอกาสวันนี้ราวๆ15นาทีเช่นกันนะครับแทนมิเกลโอยาซาบาวเนี่ยคือเป็น2คนที่ลงมาแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพเหมือนกันนะครับอย่างบีเบียนเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองเป็นลูกส่วนซามูลงมานี่คือเหมือนกับเงียบไปเลยนะครับไม่มีบทบาทอะไรเหมือนต่อให้เขาเหลือ10คนอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็เนี่ยการเปลี่ยนตัวแต่ละคนเนี่ยคือมันพังหมดเลยนะครับโดยไฮไลท์เนี่ยคือผมมองมาที่การเปลี่ยนอัลโมกับรุยแทนเปดี้กับวิลเลียมเนี่ยเป็นประเด็นหลักๆมากกว่านะครับ ซึ่ง ส่วนทางกับฝรั่งเศสนะครับที่พวกเขาเปลี่ยนตัวมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเห็นผลนะครับ มีเปลี่ยนเรียนเชอร์คี้นะครับแทนโอลิเซ่ในตำแหน่งกลางรุกเลยนะครับมีบาโคล่าแทนดูเอในปีกซ้ายตามตำแหน่ง มีโคโลมัวนี่นะครับในช่วงท้ายเนี่ยประมาณ15นาทีก็ออกมาลงเป็นศูนย์หน้าเพื่อ overload ในเกมรุกนะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนข้างหลังเนี่ยลองเล่คารูลูออกทั้งคู่เลยนะครับที่ ได้รับโอกาสแทน กุนเด้แล้วก็ซาลิบานะครับแล้วทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เอาลูก้าแอคนองเดสกับมาโลกุโตลงนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับการเปลี่ยนตรงนี้ของเดชองลงมาส่วนกับสเปนที่มันเปลี่ยนแล้วเกม drop ลงนะครับคือเปลี่ยนลงมาเนี่ยถือว่าบทบาทดีทุกคนนะครับโดยดีสุดเนี่ยจะเป็นไรอันเชอร์คีนะครับที่ ลงมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่า3ลูกที่ฝรั่งเศสไล่ได้มาหลังจากนั้นเนี่ยเขามีส่วนร่วมทุกประตูเลยนะครับต้องชื่นชมเลยว่า ยิงเรียกค่าตัวนะครับในมุมหนึ่งที่เขากำลังมีข่าวว่าอาจจะย้ายไปแมนซิตี้นะครับแล้วก็ ถือว่าในฝรั่งเศสตอนนี้เกมรุกค่อนข้างที่จะมีมากมายหลายหน้าตาเลยนะครับการที่เขาโชว์ฟอร์มได้แบบนี้ อาจจะทำให้ไปนั่งใน ตำแหน่ง11ตัวจริงของเดชองในอนาคตก็เป็นได้นะครับสำหรับ กลางรุกหรือว่าปีกชาวฝรั่งเศสคนนี้เรนเชอร์คีนะครับ ส่วนกุสโตลงมาเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งคนที่ทำได้ดีนะครับคือไม่ได้เล่นเหมือนกับเชลซีที่มาเลสกาใช้เป็น invert wing back นะครับลงมาเล่นเป็น วิงแบ็กเติมสุดเส้นเลยนะครับซึ่งถือว่าทำได้ดีนะครับมีเปิดเข้าไปลูกหนึ่งแล้วก็นั่นแหละครับเป็นจุดที่ทำให้วิเวียนสกัดเข้าไปตัวเองไปไม่ได้แอสซิสต์แต่ถือว่ามีส่วนร่วมนะครับผมว่าทำได้ดีแล้วก็โคโลมัวนี่นะครับก็ลงมาแล้วก็เป็นคนที่ยิงได้เช่นกันนะครับในลูกที่4ผมมาไล่รายละเอียดประตูที่ไล่มาเลยแล้วกันนะครับคือมันเป็นการเสียที่ต้องบอกว่าในราวๆ10นาทีสุดท้ายเนี่ยทางสเปนเสีย3ลูกรวดเลยนะครับกับการที่เปลี่ยนตัวไปนะครับถ้าไล่กันเริ่มตั้งแต่นาที79ก่อน เป็นจังหวะที่ เอ็มบัปเป้จ่ายนะครับแล้วก็เชอร์คี้จับบอลตรงกลางนะครับเหมือนตอนแรกไม่ดีแล้วจับบอลเด้งๆ first touch นะครับแต่กลายเป็นว่า ตัดสินใจหน้างานจังหวะนั้นได้ดีมากนะครับตัดสินใจยิง volley เข้าไปเลยนะครับทำให้ ไล่มา 5-2 นะครับหลังจากนั้น5นาทีนาที 84 ก็มาได้จากจังหวะที่เชอร์คี้เป็นคนแทง killer pass นะครับออกทางขวาให้กุสโตได้เปิดอย่างที่ผมบอกไปคร่าวๆแล้วเมื่อกี้นะครับแล้วก็เป็นดานี่บีเบียนสกัดเข้าประตูตัวเองไปก็เป็น 5-3 นะครับแล้วก็ลูก 5-4 เนี่ยมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 90+3 นะครับจากจังหวะที่เชอร์คี้นะครับเอาตัวออกมาทางด้านข้างนะครับแล้วก็เป็นรองดาวโกโลมัวนี่นะครับที่อย่างที่ผมบอกว่าเอาเข้าไป overload ในเกมรุกแล้วในช่วงท้ายเกมนะครับก็อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็โขกเข้าไปได้นะครับทำให้ไล่มา 5-4 นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยก็จะบอกว่ามีลุ้นเหมือนกันนะครับกับการทดเวลาราวๆ2นาทีที่เหลืออยู่นะตอนนั้นนะครับแต่ก็จะบอกว่าจังหวะสุดท้ายแรงต่างในสเปนก็ยังคงรวบรวมสติกันกลับมาได้ดีอยู่นะครับบวกกับที่ยิงตุนไว้ได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเลยสุดท้าย เอาตัวรอดไปได้นะครับสำหรับ ขุนพลกระทิงดุสเปนนะครับก็เข้ารอบชนะไปด้วยสกอร์5-4นะครับก็เป็นรอบรองชนะเลิศ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ขอไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าเนชั่นลีกที่ค่อนข้างมันเลยนะครับถือว่าตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะไม่ได้ทำคลิปนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ได้มีความหมายอะไรกับอุ่นเครื่องนะครับแต่แบบเห็นสกอร์ตอนตื่นเช้าดูมาแล้วนะครับผมว่าโอ้โหมันต้องมีการดูย้อนหลังหน่อยละผมก็ดูมาในเมื่อเช้านะครับตอนอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ มาทำรวบรวมข้อมูลต่างๆมาเพื่อ มาเอาเกมวันนี้มาเพื่อเป็นหนึ่งใน memory ที่น่า จดจำไว้นะครับในช่องนี้ว่าคู่นี้มันมันขนาดไหนนะครับเนี่ยก็รายละเอียดวันนี้เป็นประมาณนี้นะครับโดยจุดที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเอาเป็นภาพรวมก่อนสเปนนะผมมองว่ายังคงยอดเยี่ยมอยู่นะครับแม้ว่า ตัวผู้เล่นอะไรอย่างที่ผมบอกจะหายไปเยอะไม่ว่าจะเป็นโรดี้คาบาคาวกองหลังลาปอสก็มีการผัดถ่ายเลือดบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวที่เขาถ่ายก็ถือว่าจุดที่โอเคอยู่นะครับ มีฮาวเซนขึ้นมาถือว่าดูดีเลยนะครับ มี ปอโร่เนี่ยอาจจะต้องปรับหน่อยนะครับเพราะว่าเขาก็ยังดูไม่ค่อยนิ่งใน part เกมรับเท่าไหร่อย่างวันนี้จุดที่เสียจุดโทษให้เอ็มบัปเป้ไปเนี่ยผมว่าก็หลงเหลี่ยมไปง่ายไปนิดนะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ยัง เกมรุกเนี่ยถือว่าไม่เสียบทเพลงเท่าไหร่หรือว่ามีลูก assist ให้กับทางยามาลอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ยังถือว่าเป็นจุดที่ดีแล้วก็จุดที่ต้องปรับต่อไปสำหรับตรงนี้นะครับแทนคาบาคาวได้ยังไม่สุดเท่าไหร่ในมุมผมนะครับแต่ยังอนาคตเขาอายุใช้งานได้อีกยาวนะครับสเปนตรงนี้ถือว่าโอเค ส่วนตรงกลางนี่อย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วซูบิเมนดี้ก็แทนโรดี้ได้ตั้งแต่นัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับที่เจอกับทางอังกฤษนะครับก็ยังคงยอดเยี่ยมต่อเนื่องในช่วงที่โรดี้เจ็บเขาก็ทำผลงานมาให้เห็นอยู่แล้วนะครับ บิลิโน่ก็ดีนะครับส่วนเกมรุกอะไรนะเดิมๆผมว่ายังคงยอดเยี่ยมอยู่นะครับโดยที่เด็ดที่ขาดเนี่ยทำได้ดียามาก็ดีวันดีคืนนะครับถือว่าเป็นขุมกำลังที่น่ากลัวต่อเนื่องเลยนะครับ ก็น่าสนใจเลยสำหรับบอลโลก 2026 นะครับ ว่าเขาจะไปถึงดวงดาวหรือว่าไปถึงได้ไกลแค่ไหนนะครับโดยผมว่า ถ้าไปเจอพวกอาร์เจนตินาไปเจออะไรเงี้ย มันน่าดูมากเลยนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงส่วนในรายการนี้เดี๋ยวก็ไปเจอกับโปรตุเกสจอนะครับที่ผ่านกับเยอรมนีมานะครับในเกมเมื่อวันก่อนหน้านั้นนะครับ ถือว่าน่าดูเหมือนกันโรนัลโดเจอกับยามาลนะครับรุ่นเก่าเจอรุ่นใหม่นะครับก็เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ฝั่งสเปนเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับจุดที่ผมว่าสำคัญกับทีมชาติอื่นเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ความหลากหลายในเกมรุกนี่แหละครับที่ผมเล่าไปแล้วนะครับเป็นประมาณนี้ส่วน ฝรั่งเศสเนี่ยผมก็คิดว่าจุดที่พวกเขาจะต้องกลับไปปรับต่อก็คงจะเป็นเรื่องของวิธีการเล่นนะครับที่ เหมือนกับเดชองเนี่ยเวลาช่วงหลังมาเนี่ยเขามีความจะเล่นเน้นผลไปพอสมควรนะครับตั้งแต่หลังจบ บอลโลกที่เขาได้แชมป์มา 2018 เนี่ยเราไล่กันเป็นทีละทัวร์นาเมนต์เนี่ยตั้งแต่ ยูโร 2020 นะครับที่ เล่นมาเนี่ยก็ดูจะเริ่มเน้นผลมากขึ้นละนะครับแล้วมาบอลโลกเนี่ยก็เน้นผลชัดเจนนะครับ ส่วนยูโร 2024 ก็เน้นผลเหมือนกันอันนี้ยิ่งหนักเลยสมัยล่าสุดนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมมองว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็มีศักยภาพที่ดีนะครับอาจจะแบบเน้นผลให้น้อยลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเปิดเกมรุกมากขึ้นผมว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องนำไปพิจารณาเหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงหลังเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าฝรั่งเศสเน้นผลเกินไปจนทำให้บางทีเนี่ย มาเร่งก็ตอนสายไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับเหมือนกับนัดชิงที่เจออาร์เจนตินางั้นนะครับที่โดนนำไปก่อนแล้วเอ็มบัปเป้ในสุดท้ายมายิงแฮตทริกไล่มาเฉยเลยอะไรเงี้ยนะครับหรือว่า ในบอลอย่างวันเนี้ย ก็ไปโดนสเปนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วกว่าจะไล่มาเนี่ยก็มา ตอน 5-1 ไล่มา 5-4 เนี่ยมันก็สายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเลยคิดว่าบางทีฝรั่งเศสก็อาจจะต้อง เล่นให้แบบมันคมๆกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเน้นผลให้น้อยลงแล้วก็ปรับเรื่องของการจบสกอร์ให้มันคมมากขึ้นนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่เขาก็เริ่มจะดูตันๆแล้วเหมือนกันในเกมรุกของเดชองนะครับที่ไปทางปีกแล้วก็ดูจะตันๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมว่าเขาจะต้องปรับนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะแบบไปเข้าเขาแบบโยคิมเลิฟหรือว่าแบบบิเซนเต้เดบอสเก้อะไรเงี้ยนะครับที่เป็นโค้ชที่พอจบด้วยการเป็นแชมป์โลกมาแล้วเนี่ย มันจะเริ่มดูตันๆอะไรเงี้ยนะครับในการคุมทีมชาติมันจะเป็น อย่างนี้ได้นะครับซึ่งเดชองตอนนี้กำลังจะเริ่มเข้าเขาเป็นแบบนี้ละถ้าสมมติว่าไม่ได้จบด้วยการเป็นแชมป์อีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งสักทีนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้เดชองด้วยต่อไปนะครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งครั้งที่ พวกเขาต้องพ่ายแพ้กับสเปนนะครับหลังที่เพิ่งแพ้มาเลยในยูโรนะครับโดนย้ำแค้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาส่องที่รายบุคคลบ้างจุดที่น่าสนใจนะครับ Man of the Match วันนี้นะครับไม่พ้นยามาลนะครับเพราะว่ายิง2ประตูผมมองว่าตามมาตรฐานยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ก็ ถือว่ามาดูกันนะครับว่า ทางฟีฟ่ายูฟ่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาไหมถ้าสมมติว่ายามาลเนี่ยเราลองคิดเล่นๆว่า สมมติได้ยูฟ่าเนชั่นลีกขึ้นมานะครับบัลลังก์ดอร์เนี่ยก็อาจจะมีการพูดถึงด้วยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าปีนี้เขาเป็นคนที่มีความพิเศษในการเล่นด้วยเช่นกันนะครับก็ เนี่ยวันนี้ก็ชนะเดมเบเล่ไปแต่จุดเนี้ยก็ต้องมาดูเหมือนกันนะครับว่ายูฟ่าให้ค่ารางวัลถ้วยเนี้ยแค่ไหนนะครับมันก็เป็นถ้วยอุ่นเครื่องถ้วยหนึ่งเหมือนกันนะครับปีนี้ต้องบอกว่า รางวัลนี้เนี่ยพูดกันได้ยากเก่งเสียงแตกพอสมควรนะครับเป็นหนึ่งในจุดที่น่าคุยในวันนี้เหมือนกันนะครับสำหรับยามาลผมว่าตามมาตรฐานเลยนะครับคือเก่งเกินวัยเหมือนเดิม วันนี้ยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนสเปนถ้าพูดถึงคนที่น่าสนใจเนี่ยผมชอบโอยาซาบาวนะครับวันนี้อย่างที่บอกไปละว่า บางบอลอะไรเนี่ยดูโหดูจ้าบเลยในวันนี้นะครับก็เป็นจุดนึงที่น่าสนใจเช่นกัน ส่วนทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับวันนี้เนี่ยผมมองว่าจุดที่ดีก็เป็นไดอันเชอร์คีนะครับที่ มีส่วน3ลูกนะครับผมว่าดีสุดในฝรั่งเศสวันนี้ละนะครับส่วนจุดอื่นๆนอกจากวิธีการเล่นของเขาแล้วเนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องของเกมรับที่ต้องหาตัวแทนแบบซาลิบาแล้วก็แบ็คขวานะครับที่เป็นตัวเป็นตนกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าเห็นได้ชัดว่าลองเล่แล้วก็คารูลูวันนี้ที่ลงแทนทั้งสองคนนี้มันดูไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นักนะครับโกนาเต้เนี่ยพอไม่มีใครมาคู่แล้วเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ใช่คนที่จะเป็นนายใหญ่สั่งการในแผงหลังได้นะครับอย่างฝรั่งเศสนะ ถ้าปกตินะสถานการณ์ ไม่มีใครบาดเจ็บนะแบบอูปาเมกาโน่เนี่ยที่เดชองเชื่อใจผมก็คิดว่าน่าจะโอเคกว่านี้นะครับเพราะว่าลองเล่อย่างที่เรารู้กันว่าก็ไม่ค่อย work มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับอูปาในความจริงในกับฝรั่งเศสก็ทำได้โอเคนะครับแต่รอบนี้น่าจะเจ็บไปถ้าจะไม่ผิดนะครับ คิดว่ากลับมาน่าจะเป็นเขาที่มายึดตำแหน่งนี้คืนนะครับถ้าซาลิบาไม่หายอะไรเงี้ยนะครับแต่วันนี้ลองเล่นี่คือโอ้โห ยังไม่ไหวเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยผมก็มองว่าคารูลูก็ไม่ไหวเช่นกันนะครับ คงจะต้องหาตัวอื่นแบบปาวานะครับที่อาจจะไม่ได้เกมลุกแต่เกมรับโอเคหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่วันนี้อาจจะพอเข้าใจได้มีมุมที่ เห็นใจเดชองเหมือนกันตรงที่ผู้เล่นก็ สไตล์เดียวกับสเปนมีผลที่ชิงแชมเปี้ยนลีกมาเหมือนกันนะครับโดยเขาน่าจะเยอะกว่าด้วยเพราะว่าเปเชเป็นทีมจากฝรั่งเศสนะครับแบบอุสมานเดมเบเล่เดซิเรดูเอบาสลีบาโคล่า อย่างแบ็คขวาเนี่ย ก็ แบ็คขวาไม่มีนะครับขออภัยก็เนี่ยประมาณนี้นะครับในเกมลุกที่ เขาหายไปวันนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายด้วยก็เป็นได้นะครับที่มันดูจะทำให้สกอร์ออกมาแบบนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับภาพรวมก็เป็นประมาณนี้เกมรับก็ต้องหาตัวแทนต่อไปนะครับในแบ็คขวา ประมาณนี้นะครับสำหรับการคุยหลังเกมวันนี้ก็โอ้โหจัดยาวๆที่15นาทีนะครับถือว่ามันมีประเด็นและน่าสนใจคุยพอสมควรนะครับก็เลยไล่มายาวๆแบบจบเมื่อไหร่เมื่อนั้นเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คิดว่าขอจบไปที่เท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังจนถึงตรงนี้แล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับเวลาหมดเวลาแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ